หลายๆคนถามกันมาว่า เอ๊ะ สมัคร แอมเวย์ แต่ไม่มีบัตรส่งมาเพราะอะไร เพราะสมัยนี้นะครับ แอมเวย์ เขาจะรณรงค์เรื่องภาวะโลกร้อน เราจึงสามารถเปิดบัตรรหัสดูออนไลน์ได้ครับ ว่ารหัสเราเป็นรหัสอะไรสำหรับคนใหม่ที่สมัครนะครับ จะไม่มีบัตรแข็งเหมือนในอดีตแล้วนะครับ ตอนนี้วิธีการที่เราจะเช็คว่ารหัสของเราเป็นรหัสอะไรนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ารหัสสมาชิกหรือนักธุรกิจของเราคืออะไร เผื่อมีลูกค้าหรือสมาชิกที่ต้องการสมัครสมาชิกกับเรา ต้องการที่จะกรอกเราเป็นผู้แนะนำเราจะได้แจ้งเลขสมาชิกของเราได้ถูกวิธีการง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงเราโหลดแอปพลิเคชัน ชื่อว่า Amway Click อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เราก็กดเข้าไปง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ เราสมัครออนไลน์จากการสมัคร แอมเวย์ เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โดยการกดเข้าสู่ระบบ เนื่องจากเขาให้กรอกเลขนักธุรกิจหรือสมาชิกนะครับ เราไม่ทราบใช่ไหมครับ ให้เราใส่เบอร์มือถือของเราลงไปได้เลยนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส ยืนยันตัวตนว่าเราคือเจ้าของหมายเลขนี้นะครับ เพียงเราใช้เบอร์มือถือเข้าสู่ระบบแทนได้นะครับ เพื่อเราจะได้เข้าไปเช็คนะครับ ทีนี้ข้อความพอส่งมาในเครื่องเราเป็นรหัส โอ ที พี เนี่ยนะครับ เราก็ เอ่อ รอกรอกนะครับ อ่า ตอนนี้ส่งเข้าไปแล้วนะครับ อ่า รหัสมาแล้วนะครับ เป็น เก้าสามเก้าแปด อ่า แล้วแต่นะครับว่าส่งมาเป็นอะไร เข้าไปปุ๊บ แน่นอนนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะเข้าไปสู่แอปพลิเคชันนะ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านตามที่เรา เอ่อ ต้องการได้เลยนะครับ โอเคนะครับ พอเราตั้งรหัสผ่านเสร็จไปนะครับ อ่า วิธีการที่เราจะดูนะครับ เราก็กดที่รูปมุมบนขวาจะเป็นรูปคนนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ปึ้งในแอปพลิเคชัน มันก็จะขึ้นเลขนักธุรกิจแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ว่านี่คือเราก็จดได้เลยนะครับ ว่านี่คือเลขนักธุรกิจของเรานะครับ อ่า อย่างของคุณทารินเจริญเศรษฐศิลป์ก็จะคือ หกเจ็ดหกสามเก้าห้าแปด นะครับ ก็คือผมเองเนาะ และถ้าเราจะต้องการซื้อสินค้า แอมเวย์ บางทีวันที่เราลืมเอาบัตรประชาชนไปซื้อของที่ช็อป แอมเวย์ นะครับ เราก็สามารถเข้าแอปนี้ได้ โดยเข้า Amway Click แบบนี้ แล้วเราก็กดรูปบัตร เอ่อ มุมบนขวาบนที่เป็นรูปบัตรสีเทาๆได้เลยครับ กดไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการแสดงบัตรสมาชิก แล้วบาร์โค้ดตัวนี้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยยิงบาร์โค้ดเข้าไปได้เลย ก็คือเป็นสัญลักษณ์แทนบัตรสมาชิกของเราได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ของการเช็คบัตร แอมเวย์ ของเราว่าเลขอะไรนะครับ โอเค สำหรับการแนะนำวิธีการก็ประมาณนี้นะครับ